สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันใน อี พี ที่ สิบเก้า นะครับ กับเกม Marvel Spider-Man นะ อันนี้จะ quest กันหลักๆกันเลยนะ กับ อี พี ที่ สิบเก้า นี้ เราก็มาไปที่ mission ก่อนเลย mission อะไรดีอ่า mission นี้นะแล้วกันนะ Collision Course โอเค อ่า เปลี่ยนชุดไหม เปลี่ยนชุดสักหน่อยดีกว่า ชุดไหนเอ่ย อืม มี request มาจากน้องๆนะครับ เป็นตัวนี้แล้วกัน ดูตูดก็เป็นตูดเลย ไข่เป็นไข่ โอเค น้องหนูแถวนี้จ้ะจ้ะ request มา โอเค ไปลุยกันเลย อี quest นี้ไกลไหมเอ่ยอ๋อสามร้อยกว่าเมตร ไปเลย ปุ๊บ บิน ไม่ไกลไม่ไกล พอโหนได้ บนตึกเหรอ
This is the Bowery, but where's Doctor Michaels?
We're ready for you, Doctor Michaels.
เฮ้ย อะไรอะ
Is that the Devil's Breath?
อาวุธชีวภาพเหรอ
It's called G R twenty-seven, not... <sighs> Just be careful. In the wrong hands, this could...
Don't worry, we're the best in the world.
ไอ้พวกใส่หน้ากากนี่ต้องเป็นตัวร้ายแน่นอนเลยว่ะ
I feel better already.
Code three eighty-one, package is on the move. This way, Doctor Michaels. What the hell is that?
โอ้โห รถเบลเลอร์เลย โดนแล้วมึง โดนขโมยไปแน่นอนเลย ตูม เหมือนในฉากหนังเลยครับ โอ้โห โดนยิงถล่ม เป็นไง ไอ้อ้วนนี่อีกแล้ว ไอ้อ้วนนี่อีกแล้ว ไหน เอาของกูมา มึงจะหนีไปไหน แองลากขาเลย เอามาดิ กูจะไปทำอาวุธชีวภาพ แดงแบกไปเลย เฮ้ย ไอตัวสุดขาว
Welcome aboard.
เออเพื่อนนั่น ไอ้นี่น่าจะเป็นเพื่อนสไปเดอร์แมน ไปแล้ว สไปเดอร์แมนกูมาไม่ทันแล้วเนี่ย
Get off me! We got this!
Yeah, sure you do.
กูมาช่วยบอกไล่กูไปอีก ไอ้ห่านี่ ไปฟึบอย่างเท่
Yuri, I'm in pursuit of
ตามไปเลยสไปเดอร์แมน
I think he's got Doctor Michaels and the Devil's Breath.
Copy that. More units coming your way.
He took Michaels alive, so that's good.
Probably so we can force him to make more Devil's Breath.
I have to stop that truck.
นี่นะ
Whatever.
อยู่ไหนวะ ฟุบเกาะได้แล้วมึง มานี่เลยมานี่เลยมึงมานี่เลย โอ้ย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 อย่าพึ่งดิใจเย็น นี่แน่มึงทำความเดือดร้อนให้ชาวบ้านเขานี่ นี่แน่เหมือนในหนังเลยเว้ยเฮ้ย มันมันมันโอ้ยโอ้ยโอ้ยรถใครวะ โอ้ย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  ฉากนี้มันวะ อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอ้ย นี่แน่เขกบาลแม่งเลย นี่แน่จมดินจมดินมึงไม่อยู่มึงอยู่ไหม นี่นี่นี่ไหนอีกไหนอีก โอ้ นี่แน่เดี๋ยวไปจัดการ นี่ถีบหน้าแม่งเลย ไหน โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่แน่ลงไปซะ โอ้ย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  ฟึบ
Can we make this quick? I got a date with your boss.
โอ้ย ใจเย็น ใจเย็น
Oh, you want to dance?
ใจเย็นสิกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยมึงโกงปะเนี่ย นี่แน่มึงโกงกูเหรอ มีปืนเหรอ ไป ไหนต่อ เฮ้ยเราไปเราไป โอ้รถมันโคตรใหญ่เลย ปึ๊บ ว้าอย่างเท่ เพื่อนมันไง โอ้ยโดนถีบโดนถีบสไปเดอร์แมนกูโดนถีบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 ทุลักทุเลจริงสไปเดอร์แมนกู อืม
I'll take this!
Take this เอามันนี่ให้กูนี่เฮ้ยมือมีพลังด้วย
What are you doing to me?
Giving you a new perspective.
เฮ้ย อ๋อมัน ย้อนเวลาเหรอ
I must be honest, I was hoping to bring you here. My abilities lend me a certain persuasiveness.
โอ้ยฮัทชิวเฉยเลยไหมโอ้ยไม่ได้ปิดไมค์ด้วยกู ไปไหนต่อไป
I've been watching you. I was waiting for you at City Hall.
อืมพากูมาโลกอะไรเนี่ย
You never came.
โลกเงามืดเนี่ย
Where were you?
นี่ตอนที่พ่อไอ้คนดำมันตายนี่หว่า
Or in my mind?
ไปดิ แล้วยังไง
It was a shame so many had to die with no heroes to save them.
แล้วไง ไหน ให้ทำอะไรนี่
That officer saved your life, didn't he? He was here because of you.
อ้าว Return to mission อ้าว ไปไหนนี่
โอเค
อ๋อ นี่ไง
And Norman wanted to use you.
ตรงนี้บ่
A futile gesture, in the end.
นี่ไง
And where was Norman during all this?
ระเบิด แล้วไง
Slinking away like a rat. He knew what was going to happen, and he fled. Norman is a hidden cancer on this city.
ไอ้นี่ไป ไหน
He must be excised with no trace of his corruption to return. Norman hides behind his mask of lies.
มีพลัง โลกวิญญาณเหรอไอ้เนี่ย
I will break it apart and drag him into the light.
ไหน
Put on the mask. Become one of us.
ใส่หน้ากาก จะใส่ทำไมล่ะเหวี่ยงใส่หน้าแม่งเลย เออ
One way or the other, you will join me.
มา เฮ้ย บอกสู้กับบอสนะมึง กูยังไม่พร้อมอะไรเลยเนี่ย
All the souls you've lost, the innocent
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ก่อนกูยังไม่พร้อมอะไรเลยเนี่ย
you could have saved.
Martin, their blood is on your hands!
นี่เตะก้านคอน พลังอยากย้ายไปก่อนปุ๊บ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 
I should have recorded this!
นี่พลังเปิด
Their bodies filled the gutters, and you did nothing.
วิ่งมาทำไม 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 แบบนี้ทั้งวันยังได้ แบบนี้ทั้งวันยังได้เลยนะ กัปตันอเมริกาเคยพูดไว้
You have so much strength. I can give you will.
โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็น ไม่เนี่ยถีบเลย
You defend Osborn while he sits in his ivory tower?
นี่นะ
This isn't real.
เดี๋ยวก่อนหนีก่อนหนีก่อน ไหนมีของให้ใช้ไหมเอาไปเอาไปคนละหนึ่งเม็ดคนละหนึ่งเม็ด
Trade.
คนละหนึ่งเม็ด
Fight for a city of souls.
ไหนไหนไหนมานี่หนึ่งเม็ดมึงด้วย
This will keep happening if
หนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดหลบไปหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ด
Never join you.
Show me your true strength.
โอ้ยต้องจัดการตัวนั้นเหรอพวกลูกกระจอกไม่จัดการครับไหนตัวนั้นอยู่ไหนนี่ไงโอ้ย
Kneel before me. I will pull your mask off and expose
ก็มาสิครับไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วเอาไหนวะ
The shadows are sworn to me, and I will give them strength.
เอาระเบิดไปกินคืนนี่นะมึง
Destroy the mask. I won't abandon you in the darkness, Martin!
I will break you and leave you
เอาระเบิดเอาระเบิดไปกินคืนมึงนี่แน่ตูม
You can come back to the light!
เอาระเบิดไปกินคืนปุ๊บโอ้ยระเบิดมาแล้วเอ้ยย้อนกลับมาแล้วเหรอบอกกูจะต้องมาสู้กับมึงตรงนี้อีกนะเนี่ยเราไปเราไปประชาชนมันหนีไปแล้วโถสงสัยต้องได้สู้กับไอ้ตัวนี้อีกแน่นอนเลย
You okay?
ไม่ใช่คนที่ผลิตอัน นี้
Did they take it?
Yes. How worried should I be?
Very.
You're a popular guy.
พวกนี้มาอีกละ
Where's the serum?
Gone.
Discoia.
So-called superhero. You think you save people, but you just make it worse. This is your fault.
My fault. He was under your protection. You really need two of those?
ไอ้ยะมึงไม่กลัวสไปเดอร์แมนเลยเหรอ โอ้ย ชิบหายเตะสไปเดอร์แมนให้ด้วย
We need to brief Mister Osborn now.
มึงคือ ใคร มึงเป็นใคร
I'll go with her. Thank you. I'll remember this.
โอ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะมึง mission นี้น่าจะจะครบแค่นี้แหละ โอเค เฮ้ย ถือว่ามันนะ เหมือนหนังเรื่องหนึ่งเลยนะ โอเค เจอกันใน อี พี หน้านะครับ
Yuri, tell me you've got a lead on Martin Li's location.
กับ mission ด่วนๆเหมือนเดิม
We have footage from a guy at a coffee shop.
กับ mission หลักๆกันเลยนะ
Looks like he hopped into a black sedan after the crash.
โอเค แล้วก็ mission หน้าก็จะเปลี่ยนชุดเดี๋ยวไม่รู้ว่าเด็กเขา
Black sedan, great.
Let me finish.
จะให้จุดจัดเป็นชุดไหนนะ
We have a partial plate. And one of my patrol guys just recognized.
เดี๋ยวเจอ กัน บ๊ายบาย